ผมว่าคนกาญน่ารัก friendly แน่นอน คือ ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร แล้วก็welcome ทุกคนเลย
ถ้าใครอยาก มาเที่ยวแบบ feel แบบ ธรรมชาติเนี่ย เรียนเชิญเลยครับเมืองกาญเนี่ย ที่พักตามแม่น้ำที่พักตามภูเขาที่พักตามน้ำตกเนี่ยเยอะมากแล้วสวยมากด้วย
มันเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จยิ่งใหญ่ ผมว่าวันนี้มันเริ่มไปแล้ว
เราชนะแพ้ได้แล้วพาทีมขึ้นมาเล่นอยู่ในลีกสูงสุด แม้จะไม่ได้ถ้วยนะแต่ความดีใจมันก็สุดๆ
คุณคิดดูดิที่ผ่านมาทีมลีกล่างสุดอะอยู่ดีๆได้ไปไทยลีกอะ
ติดตามดูติดตามดูผมว่าทุกคนมีความฝันอะแล้วก็ คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ด้วย ก็คอยเชียร์คอยแช่งกันอย่างเงี้ยสนุกผมว่าสนุก